พร้อมเสิร์ฟครับ ร้อนๆเลยครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ผัดคะน้าวันนี้นะครับ กับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวอีสานบ้านเรานะครับ สู่คู่สู่คนครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ทำกับข้าวครับ ผัดกะหล่ำกับผัดคะน้าครับ ใส่หมูนิดๆนะครับ รับรองครับ แซ่บเหลือหลายครับ ติดตามครับ ผัดกะหล่ำนะครับ เคี่ยวกระเทียมหอมๆนะครับ ผัดกะหล่ำน้ำปลาครับ กระทะร้อนๆนะครับ เอากะหล่ำลงไปนะครับ น้ำปลากับน้ำตาลนะครับ สูตรภัตตาคารทำง่ายๆครับ แต่อร่อยนะครับ ครับ กระเทียมหอมแล้วนะครับ หมูสับลงไปนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นอรรถรสของกับข้าวนะครับ ที่จริงผัดแค่กะหล่ำก็อร่อยนะครับ แต่ผมใส่หมูไปหน่อยนะครับ ทำกินอยู่บ้านนะครับ หลังเลิกงานครับ กินข้าวพักผ่อนนอนหลับนะครับ พรุ่งนี้ไปทำงานต่อนะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ไม่ได้หยุดครับ วันทำงานนะครับ รับรองครับ แซ่บครับ สูตรนี้ครับ ครับ น้ำปลาครับ กับน้ำตาลทรายนะครับ แค่นี้แหละครับ รับรองครับ เด็ดสุดๆครับ นำกะหล่ำลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ปิดฝานะครับ น้ำของกะหล่ำก็จะออกมานะครับ ปิดฝาครับ หาฝาปิดก่อนครับ นี่ครับ ผักมันจะยุบไปเองนะครับ นี่ นี่นะครับ ผัดกะหล่ำผัดง่ายๆครับนี่ สูตรบ้านๆ สูตรภัตตาคารครับนี่ โอ้โห สุดยอดครับ ข้าวต้มฮ้อนๆ พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายแบบอีสานบ้านเฮานะครับ ครับ ผ่านไป 5 นาทีครับ นี่นะครับ ได้เรื่องนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ ให้ดูครับ ครับน่ากินสุดๆนะครับเนี่ยกินข้าวต้มตอนเช้าครับ ออกเค็มๆปลาแล่นปลาแล่นหน่อยครับกินข้าวต้มครับ รับรองครับสูตรนี้ครับประหยัดและก็ สบายกระเป๋าด้วยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ผัดผักคะน้าต่อ นี่ครับเทลงจานเลยครับ ร้อนนะครับนี่เรียบร้อย นี่ครับ ง่ายสุดๆครับเมนูนี้ครับสุดยอดครับเมนูผัดกะหล่ำครับ หอมเลยครับน้ำปลาขึ้นมาเลยครับ กินข้าวต้มนี่ครับโอ้สุดยอดครับผัดคะน้าต่อนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนิดครับความหอมของซีอิ๊วดำครับเวลาโดนกระทะร้อนๆนะครับมันจะทำให้ ดับกลิ่นคาวของหมูด้วยนะครับจะเกิดความหอมของ ความร้อนไหม้ของ ซีอิ๊วดำนะครับสีสันหมูก็จะสวยงามนะครับเหมือนข้าวผัดกะเพรานะครับใส่นิดนึงนะครับ หมูก็จะเปลี่ยนสีนะครับนะครับ ความหอมของซีอิ๊วดำนะครับโดนกระทะ ก็จะเปลี่ยนสี นะครับ ผัดให้หอมเลยครับ ครับ ผัดคะน้าต่อครับ กระทะร้อนๆครับปิดฝาเหมือนเดิมครับ น้ำล้างครกนะครับเนี่ย ไปนิดหน่อย แล้วเราก็ทำการปิดฝา นะครับ เปิดฝาครับใส่ซีอิ๊วขาวซอสหอยนะครับลงไปน้ำตาลนิดๆนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆแต่รับรองครับ อร่อยครับผักตอนนี้ครับสวยมากครับตอนหนาว ผักนี่ก็สวยตอนหนาวนะครับสาวๆก็สวยตอนหนาวนะครับ หอมนะครับหิวข้าวแล้วครับเห็นแล้วหิวข้าว ครับ ผัดคะน้า หมูสับนะครับ กินข้าวต้มพี่น้องเอ้ยข้าวสวยฮ้อนๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับพี่น้อง ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ผักจะสลบแล้ว ต้องไฟแรงๆนะครับ ครับพี่น้องครับ โอ้โห เด็ดสุดๆครับ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย จานมาได้เลย เอาจานมา จานมา จานมาแล้วครับ มีแก๊สเรียบร้อยครับ นี่ ใส่จาน พร้อมเสิร์ฟครับ ร้อนๆเลยครับเนี่ย เรียบร้อยครับ ผัดคะน้าวันนี้นะครับ กับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวต้มร้อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ หลังเลิกงานนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้กินข้าวนำกันเด้อครับ อีสานบ้านเฮานะครับ สู่ผู้สู่คนครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงครับ สู่ผู้สู่คนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปนี้ กินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมปัจจัยสี่ครับ กินขี้ปี้นอนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ กับบ่าวปานแดงเมนูสุดขีดครับ บ๊ายบายครับ ของแซ่บอีสานพี่น้อง อย่าลืมกลับปีใหม่นะครับ ไปหาแนวกินแซ่บๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จวดๆให้แน่ครับ จวดๆให้แน่